สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรธิดาประยูนชาญ นักศึกษาชั้นปีที่ หนึ่ง คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ วันนี้จะมาทำการตรวจร่างกายในระบบกล้ามเนื้อและระบบประสาทค่ะ หรือ Neuromuscular System ค่ะ เราจะเอ่อเริ่มตรวจจากระบบประสาทนะคะ โดยตรวจลักษณะทั่วไปของผู้ป่วยเอ่อโดยจะสังเกตตั้งแต่ผู้ป่วยเดินเข้ามาค่ะ ลักษณะท่าทาง การพูด มารยาท และการรับรู้สติค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการดู mental status ค่ะ หรือการพูด การซักประวัติเอ่อผู้ป่วยที่นำมานะคะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวรักษ์ต่อวาดค่ะ
วันนี้มากับใครคะ
มาคนเดียวค่ะ
ทานข้าวหรือยังคะ
ทานแล้วค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการประเมิน level of conscious ค่ะ หรือการรับรู้สติค่ะ จะแบ่งออกเป็น ห้า ระดับ หนึ่ง alert รู้สึกตัวปกติ สอง drowsiness ง่วงซึมเล็กน้อย สาม stuporous ซึมลึกต้องปลุกแรงๆค่ะ สี่ semi coma หมดสติ ขยับได้เฉพาะ reflex ค่ะ ห้า โคม่า ไม่รู้ตัวอ่าค่ะ ผู้ป่วยรายนี้นะคะ อยู่ในภาวะที่ปกติค่ะเอ่อต่อไปนะคะก็จะเป็นการประเมินการรู้สึกตัวหรือ Glasgow Coma Score ค่ะ ค่ะ จะประกอบไปด้วย อี สี่ วี ห้า และ เอ็ม หก ค่ะ อี สี่ นะคะ หมายถึง eye opening จะมีเอ่อสี่คะแนนเอ่อหนึ่งนะคะ ลืมตาได้เองให้ สี่ คะแนนค่ะ สอง อยู่ สอง ลืมตาได้เมื่อเรียกให้ สาม คะแนนค่ะ สาม ลืมตาได้เมื่อเจ็บให้ สอง คะแนนค่ะ สี่ ไม่ลืมตาให้ หนึ่ง คะแนนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น วี ห้า นะคะ Best Verbal Response นะคะ จะมีทั้งหมด ห้า คะแนนค่ะเอ่อหนึ่งนะคะ พูดได้ไม่ไม่สับสนให้ ห้า คะแนนค่ะ สอง พูดได้แต่สับสนให้ สี่ คะแนนค่ะ สาม พูดเป็นคำๆให้ สาม คะแนนค่ะ สี่ ส่งเสียงเมื่อเอ่อส่งเสียงไม่เป็นคำพูดให้ สอง คะแนนค่ะ ห้า ไม่ออกเสียงเลยให้ หนึ่ง คะแนนค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ ถือว่าอยู่ในภาวะที่ปกติค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเอ่อ เอ็ม หก Best Motor Response ค่ะ ก็คือการเคลื่อนไหวที่ดีที่สุดค่ะ จะมีทั้งหมด หก คะแนนนะคะ หนึ่ง ทำตามคำสั่งอยู่ในภาวะปกติให้ หก คะแนนค่ะ สอง ทราบตำแหน่งเมื่อเจ็บเอ่อให้ ห้า คะแนนค่ะ สาม ชักแขนขาหนีบเมื่อเจ็บให้ สี่ คะแนนค่ะ สี่ แขนงอเข้าหาตัวนะคะเอ่อเมื่อเจ็บให้ สาม คะแนนค่ะ ห้า นะคะ แขนเหยียดเกร็งเมื่อเจ็บ ให้ สอง คะแนนค่ะ หก นะคะ ไม่มีการเคลื่อนไหวให้ หนึ่ง คะแนนค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ ถือว่าอยู่ในภาวะที่ปกติค่ะ ทำตามคำสั่งได้ให้ หก คะแนนค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการตรวจเส้นประสาทเอ่อสิบสอง คู่นะคะ หรือ cranial nerve ค่ะ เส้นประสาทคู่ที่หนึ่งนะคะ olfactory nerve นะคะ มีหน้าที่ในการรับกลิ่นค่ะ วิธีการตรวจนะคะก็คือเอ่อผู้ตรวจนะคะจะต้องตรวจดูนะคะว่ารูจมูกของผู้ป่วยนะคะ มีการอุดตันหรืออักเสบอะไรไหมนะคะ ขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะให้ผู้ป่วยหลับตาค่ะ เอามือปิดจมูกไว้ข้างหนึ่งค่ะ เอ่อ เราจะให้ผู้ป่วยดมกลิ่นนะคะ ได้กลิ่นไหมคะ
ได้กลิ่นค่ะ
กลิ่นอะไรคะ
กลิ่นแป้งค่ะ
โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ เอ่อ ผู้ป่วยนะคะ อยู่ในภาวะที่ปกติค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตรวจประสาทคู่ที่สองค่ะ หรือ optic nerve นะคะ มีหน้าที่ในการมองเห็นค่ะ เอ่อ มีวิธีการตรวจทั้งหมด สอง วิธีนะคะ ก็คือ visual acuity ค่ะ เอ่อ คือการตรวจวัดสายตาค่ะ สอง นะคะ visual fluid ค่ะ คือการตรวจวัดลานสายตาค่ะ การตรวจ visual acuity นะคะ คือให้ผู้ป่วยอ่านหนังสือนะคะ อ่านบรรทัดแรกค่ะ
กระตุ้นเสียงให้สามคะแนน ถ้าตอบคำถามได้ดี แม้พูดเป็นคำก็ถือว่าพูดเข้าใจและสื่อความหมายได้ดีให้ห้าคะแนนค่ะ
ค่ะ เอ่อ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการตรวจลานสายตาค่ะ หรือ visual fluid ค่ะ เอ่อ คือจะให้ผู้ป่วยนะคะ มองบริเวณปลายจมูกนะคะ ปลายจมูกของผู้ตรวจนะคะ อ่า ถ้ามองเห็นแล้วนะคะ ให้บอกว่ามองเห็นนะคะ
มองเห็นค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ เอ่อ ผู้ป่วยนะคะ ถือว่าอยู่ในภาวะที่ปกติค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการตรวจ เส้นประสาทคู่ที่ สาม สี่ และ หก ค่ะ Oculomotor nerve นะคะ Trochlear nerve นะคะ และ Abducens nerve นะคะ ค่ะ เส้นประสาทคู่ที่สามคู่นี้นะคะ ทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของลูกตานะคะ โดยมีการตรวจอยู่ สี่ วิธีค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ตรวจนะคะ ก็มีไฟฉายนะคะ ปากกาหนึ่งด้ามค่ะ วิธีการตรวจนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เรียกว่า Direct Light Reflex ค่ะ วิธีการตรวจนะคะ คือเราจะใช้ไฟสายไฟฉายนะคะส่องจากหางตาไปยังหัวตาของผู้ป่วยค่ะ แล้วสังเกตรูม่านตาของผู้ป่วยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะเอ่อรูม่านตาของผู้ป่วยนะคะมีปฏิกิริยากิริยาเล็กลงนะคะถือว่าปกติดีค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการตรวจ Consensual Light Reflex นะคะ วิธีการตรวจก็คือใช้มือนะคะกั้นนะคะระหว่าง ตาของผู้ป่วยนะคะ แล้วใช้ไฟฉายส่องไปบริเวณตรงตาค่ะ แล้วสังเกต ข้างที่ไม่ได้ส่องไฟฉายค่ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการตรวจ reaction to convergence นะคะ วิธีการตรวจนะคะ เราจะใช้ปากกานะคะ วางห่างจาก ผู้ป่วยนะคะหนึ่งฟุตค่ะ แล้วค่อยๆเลื่อนปากกาเข้านะคะ มองปากกานะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ลูกตาของผู้ป่วยนะคะเลื่อนเข้าหากันนะคะ ถือว่าปกติค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการตรวจ Six Cardinal Fluid of Gaze นะคะ เป็นการตรวจการเคลื่อนไหวของลูกตาค่ะ หก ทิศทางค่ะ วิธีการตรวจนะคะ คือจะให้ คือการเคลื่อนที่เคลื่อนที่นะคะ ไปหก ทิศทางค่ะ แล้วให้สังเกตผู้การเคลื่อนไหวของผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วยมองนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ผู้ป่วยนะคะ ถือว่า อยู่ในภาวะที่ปกติค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตรวจเส้นประสาทคู่ที่ห้านะคะหรือ trigeminal nerve นะคะ มีหน้าที่นะคะในการรับความรู้สึกบริเวณใบหน้านะคะ มีวิธีการตรวจอยู่ สาม วิธีค่ะ หนึ่ง Touch sensory touch sensation นะคะ วิธีการตรวจนะคะ ก็คือให้ใช้สำลีนะคะ ถูไปบริเวณเบาๆบริเวณหน้าผากนะคะ หลับตาค่ะ รู้สึกบริเวณไหนคะ บอก
บริเวณ
บอกได้เลยค่ะ ชี้บอกได้เลยค่ะ
บริเวณนี้ค่ะ
อีกข้างละค่ะ
บริเวณนี้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ เอ่อ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตรวจ mastication นะคะ หรือการตรวจกล้ามเนื้อเอ่อ ที่ใช้เคี้ยวอาหารนะคะเอ่อขออนุญาตนะคะ กัดฟันค่ะ กัดฟันค่ะ โอเคค่ะกล้ามเนื้อที่ใช้เคี้ยวอาหารของผู้ป่วยนะคะ ถือว่าปกติค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการตรวจ cranial nerve นะคะ เป็นการตรวจปฏิกิริยาปฏิกิริยา ของตานะคะ วิธีการตรวจนะคะ ก็จะให้ผู้ป่วยนะคะ มองไประยะไกลค่ะ มองไปนู่นค่ะ ขออนุญาตนะคะ โอเคค่ะ เอ่อ ค่ะ ถ้าปกติแล้วนะคะ น้ำตาจะไหลนะคะ ค่ะ การ เอ่อ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการตรวจเส้นประสาท เอ่อ คู่ที่เจ็ดนะคะ facial nerve นะคะ ทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์ค่ะ การเคลื่อนไหวบริเวณใบหน้าค่ะ วิธีการตรวจนะคะ คือเราจะให้ผู้ป่วยยิ้มค่ะ ทำปากจูค่ะ โอเคค่ะ เอ่อ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการตรวจเส้นประสาทคู่ที่แปดนะคะ เอ่อ Acoustic nerve นะคะ มีหน้าที่ควบคุมการได้ยินและการทรงตัวค่ะ วิธีการตรวจก็จะมี สอง วิธีนะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือ Rinne test นะคะ โดยเราจะใช้ส้อมเสียงนะคะ เคาะนะคะ ให้เกิดเสียงนะคะ แล้วเรา แล้วให้เราเอาไปตั้งไว้บริเวณ กระดูก เอ่อ mastoid process นะคะ เอ่อ เมื่อผู้ป่วย จนกว่าผู้ป่วยจะไม่ได้ยินนะคะ แล้วให้รีบเอามาตั้งไว้บริเวณหน้าหูค่ะ ค่ะ ถ้าปกติแล้วนะคะ บริเวณหน้าหูนะคะ จะได้ยินเอ่อเสียงนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการตรวจ Weber test นะคะ เอ่อ เราจะเคาะส้อมเสียงนะคะ ให้สั่นค่ะ แล้วนำปลายด้ามของส้อมเสียงนะคะ มาไว้บริเวณกลางศีรษะค่ะ เอ่อ แล้วถามผู้ป่วยนะคะว่าได้ยินเท่ากันทั้งสองข้างไหมนะคะ เอ่อ ถ้า ถ้าได้ยินเท่ากันทั้งสองข้างนะคะ ถือว่าปกติค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการตรวจ เอ่อ ประสาทคู่ที่เก้านะคะ Glossopharyngeal nerve นะคะ วิธีการตรวจนะคะ เราก็จะใช้ไม้กดลิ้นนะคะ เอ่อ กดเข้าไปบริเวณด้านหลังของ เอ่อ เอ่อ ช่องคอนะคะ ถ้าผู้ป่วยนะคะ ปกตินะคะ จะ เอ่อ ขย้อนออกมานะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการตรวจเส้นประสาทคู่ที่สิบนะคะ เอ่อ vagus nerve นะคะ วิธีการตรวจนะคะ เราก็จะนำไฟฉายนะคะ ไปส่องบริเวณเพดานปากนะคะ แล้วใช้ไม้กดลิ้นนะคะ เอ่อ ของผู้ป่วยค่ะ แล้วให้ผู้ป่วยพูดอาค่ะ ก็ปกตินะคะ ปากเพดานปากนะคะ จะยกขึ้นค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการตรวจเส้นประสาทคู่ที่สิบเอ็ดนะคะ เอ่อ spinal accessory nerve ค่ะ หนึ่งนะคะ การตรวจกล้ามเนื้อ sternocleidomastoid นะคะ เอ่อ ขออนุญาตนะคะ ให้ผู้ป่วยหันหน้าต้านแรงของมือค่ะ ค่ะ เอ่อ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการตรวจ เอ่อ กล้ามเนื้อ ทราเพเซียสนะคะ ให้ผู้ป่วย เอ่อ ขออนุญาตนะคะ ให้ผู้ป่วยยกไหล่ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการตรวจเส้นประสาทคู่ที่ สิบสอง นะคะ วิธีการตรวจนะคะก็จะให้ผู้ป่วยนะคะ แลบลิ้นออกมาค่ะ ขยับซ้ายขวาค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ โดยรวมนะคะ ผู้ป่วยรายนี้นะคะ อยู่ในภาวะที่ปกติค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการประเมินการรู้สึกนะคะ หรือ sensory system นะคะ จะมีวิธีการตรวจอยู่ทั้งหมด สี่ วิธีค่ะ หนึ่ง touch sensation นะคะ หรือการรู้สึกรับสัมผัสนะคะ โดยนะคะเราจะใช้สำลีปลายแหลมนะคะจิ้มไปบริเวณผิวหนังของผู้ป่วยนะคะ รู้สึกหลับตาค่ะ รู้สึกไหมคะ
รู้สึกค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปอ่าต่อไปนะคะก็จะเป็นการตรวจ pain sensation นะคะ หรือความรู้สึกเจ็บค่ะ หลับตาค่ะอ่าให้บอกนะคะว่าเป็นด้านแหลมหรือด้านทู่นะคะ ขออนุญาตนะคะ
ด้านทู่ค่ะ ด้านแหลมค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการตรวจ temperature sensation นะคะ ก็คือเอ่อการรู้สึกการรู้สึกร้อนเย็นนะคะ หลับตาค่ะ
เย็นค่ะ
โอเคค่ะเอ่อต่อมานะคะก็จะเป็นเอ่อ cortical sensation นะคะ เป็นการรับรู้สิ่งของค่ะ โดยเราจะให้ผู้ป่วยนะคะสัมผัสสิ่งของนะคะ หลับตาค่ะ แบมือค่ะ อะไรคะ
ไฟฉายค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการตรวจ reflex ค่ะ ซึ่ง reflex นะคะจะแบ่งออกเป็น ห้า ระดับค่ะ หนึ่ง ระดับศูนย์นะคะ ไม่มีการตอบสนองค่ะ ระดับที่หนึ่งนะคะ มีการตอบสนองเล็กน้อยค่ะ ระดับที่สองนะคะ มีการตอบสนองปกติค่ะ ระดับสามนะคะ มีการตอบสนองมากกว่าปกติเล็กน้อยค่ะ ระดับสี่นะคะ มีการตอบสนองมากและไวกว่าปกติค่ะ ซึ่งการตรวจ reflex นะคะ จะแบ่งการตรวจเป็น สาม วิธีค่ะ หนึ่ง bicep reflex ค่ะ สอง triceps reflex ค่ะ สาม knee reflex ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ตรวจนะคะ ก็จะเป็น hammer ค่ะ หรือไม้เคาะ reflex ค่ะ วิธีการตรวจเอ่อ bicep reflex นะคะเอ่อเราจะให้ผู้ป่วยนะคะ วางแขนนะคะเอ่อเก้าสิบ องศาค่ะ ใช้ไม้เคาะนะคะ เคาะบริเวณเอ่อข้อเอ็นพับข้อของแขนค่ะ โดยใช้นิ้วรองนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการตรวจ triceps reflex ค่ะ โดยเราจะจับแขนของผู้ป่วยนะคะ ไว้นะคะ แล้วใช้ไม้เคาะเส้นเอ็นเอ่อที่อยู่เหนือบริเวณข้อศอกขึ้นไปนะคะ ขออนุญาตนะคะ เราจะจับแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้มือนะคะรองไว้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้นะคะเอ่อเคาะบริเวณเอ่อเส้นเส้นเอ็นเอ่อเหนือข้อศอกนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการตรวจ corneal reflex นะคะ โดยเราจะใช้สำลีปลายแหลมนะคะแหย่เข้าไปบริเวณกระจกตานะคะ อ่าผู้ป่วยมองมองค่ะ มองมองไปนู่นค่ะ ค่ะ ผู้ป่วยนะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการตรวจการทำงานประสานกันของระบบประสาทค่ะ หรือ coordination ค่ะ โดยเราจะมีวิธีการตรวจอยู่ สี่ วิธีนะคะ หนึ่ง finger to to nose นะคะ โดยเราจะให้ผู้ป่วยนะคะ ใช้มือหนึ่งนะคะ แตะที่จมูกของตัวเองค่ะ แล้วใช้มือหนึ่งยื่นออกไปค่ะ ทำสลับกันไปมาค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ finger to no to nose to finger ค่ะ เราจะให้ผู้ป่วยนะคะ แตะที่จมูกของตนเองค่ะ แล้วมาแตะที่ปลายนิ้วของผู้ตรวจค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ Heel to knee ค่ะ ให้ผู้ป่วยนะคะออยู่ในท่านอนนะคะ ยกขาข้างหนึ่งนะคะ ไปถูอีกขาข้างหนึ่งค่ะ ทำสลับกันไปมาค่ะ ค่ะ อีกข้างหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ